ช่วงรถเก่าที่เราคิดถึงนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงรถรุ่นหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในบ้านเรา นั่นก็คือ Toyota Camry Camry นะหลายคนชื่นชอบนะ
ครับ
เป็นรถไซส์ใหญ่ในบ้านเรานะครับ ที่เลือก เรื่องของ Toyota Camry มาพูดในสัปดาห์นี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับยังไงครับพี่
มัน มีข่าวออกมาจาก Toyota ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เขาบอกว่าปีนี้สิ้นปี 2025 เนี่ย
ครับ
Toyota ญี่ปุ่นเนี่ยจะเลิกผลิตและเลิกขาย Toyota Camry ในประเทศญี่ปุ่นแล้ว
ผมว่าก็ไม่แปลกนะ ผมว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าไม่แปลกเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ถ้าพี่หลามไปญี่ปุ่น
ฮะ
ผมเนี่ยไปญี่ปุ่นบ่อยอย่างเมื่อต้นปีเพิ่งไปมาเนี่ย
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นนะถ้าเราเห็นกับรถที่ถือว่าไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยรถซีดานไซส์ใหญ่เนี่ย
ใช่ ฮะ
ผมเห็นแคมรี่นะพี่
ไม่ค่อยเห็น
ผมเห็นโตโยต้าคราว คือคราวโดยเฉพาะคราวปัจจุบันเนี่ย
ใช่
มีทั้งเวอร์ชั่นซีดานเวอร์ชั่นอะไร
ครับ
crossover เวอร์ชั่นฮัชแบ็กคราวสปอร์ต
ครับ ครับผม
คัมรี่แทบไม่เห็นในตลาดญี่ปุ่นหรือเล็กลงมาหน่อยก็จะเป็นเจ้าพรีอุส
ใช่ ฮะ
ใหม่
ใช่
วิ่งกันเกลื่อนเมืองไง
ซึ่งไอพีวุฒเนี่ยมันก็ไซส์พอๆกับแคมรี่ทุกวันนี้แหละ มันเหมือนกับแคมรี่ตัวที่เปิดในบ้านเราล่าสุดเนี่ย
หน้าตาก็คล้ายๆกันเลย
เหมือนเอาไฟหน้าพีอุส
เป็นซี
เหมือนเอาไฟหน้ากับไฟท้ายพีอุสมาใส่เลย
<laughs> คือ
นะฮะ
นั่นแหละก็เลยบอกว่าถ้าถามว่าความรู้สึกของญี่ปุ่นในปัจจุบันนะผมก็ไม่ค่อยเห็น
ครับ
คัมรี่เท่าไหร่แต่ตลาดของคัมรี่อ่ะถ้ามองจริงๆเนี่ยณปัจจุบันมองประเทศไทยบ้านเราก่อนบ้านเราเห็นชัดเพราะว่า
ฮะ ครับ บ้านเราขายได้
บ้านเราเนี่ยมาแทนที่ผมว่าใช้คำนี้ว่าแทนที่กับเจ้าโคโรนา
สมัยก่อน
มันทับเกี่ยวโคโรนาหาย
นี่เด็กๆเกิดไม่ทันนะโตโยต้าโคโรนา
ก็บางคนอาจจะงง
เป็นอะไรกับไวรัสโคโรนา
คล้ายๆกัน <laughs> คล้ายๆกัน
<laughs>
ไม่ใช่ดิ
เออ
นะต้องบอกว่าโคโรนาหายไปแคมรี่โผล่มา
นะฮะ เออ ครับ
แต่โผล่มาในตอนนั้นถ้าใครย้อนประวัติดูจริงๆก็คือเราจะทราบดีว่าแคมรี่ที่โผล่มาเนี่ยก็มาจากตลาดออสเตรเลีย
ครับ ครับ
เพราะว่าแคมรี่รุ่นแรกที่เข้าไทยอ่ะ
ฮะ
คือถูกยกมาจากตลาดออสเตรเลีย
อืม
ซึ่งเอามาเปิดตัวก่อนในเครื่องยนต์ 2.2 แล้วทำให้ในยุคหนึ่งก็จะมีเครื่องยนต์3ลิตร
ครับ
V6
ครับ
เพราะนั่นคือสเปคของออสเตรเลียเลย
อืม
แล้วมามองถึงปัจจุบัน ตลาดใหญ่ๆของแคมรี่เนี่ยผมกลับมองว่า ผมเห็นเยอะคือในอเมริกา
ครับ
ในจีนเพราะจะมี2เวอร์ชันด้วยเวลาเปิดตัวครับจะมีเขาเรียกแคมรี่ที่เป็น
ฮะ
model year ที่เป็นเวอร์ชันอเมริกา
อืม
กับเวอร์ชันที่เป็นเอเชียอาเซียนก็คือ
ใช่
China
ใช่
ที่แล้วก่อนที่ไทยจะเปิดเนี่ยไทยเรายังเปิดหลังจีนด้วยซ้ำ
ถูก
ก็เลยบอกว่า ตลาดใหญ่ๆน่าจะมีแค่แถวนี้
แค่นี้เลยเพราะว่าที่โตโยต้าเลิกผลิตในญี่ปุ่นเพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ ครับ
ปีที่ผ่านมา
ครับ
ขายได้ 6,000 คันเองเลิกดีกว่า
ก็แทบไม่เห็นนะก็ถึงบอกผมว่าขนาดผมไปบอกผมยังไม่ค่อยเห็นนะ
นะฮะเราก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
นะฮะของ Toyota Camry เนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไงบ้าง
ครับ
นะครับToyota Camry เนี่ยนะฮะใน ในอนุกรมที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดขึ้นมา
ครับ
มันมีถึง 3 ขนาดเลยนะ คือในชื่อเดียวอ่ะ
ยังไงครับพี่
มีในชื่อเดียวเลย
ครับ
คือมันมี 3 ขนาด มันจะมีเป็น A Series
ครับ
กับ V Series
อืม
แล้วก็ XV Series อันนี้พูดถึงทั้งโลกเลยนะ
นี่สุวรรณรุหรือเปล่า
ไม่ อันนี้รหัสตัวถัง
อ๋อ
รหัสตัวถัง มันจะมีตัวถัง 3 ขนาดเลย
ครับ
A Series เนี่ย
ครับ
เป็นรุ่นเก่าแก่สุด
อ่าฮะ
สมัยนั้นเนี่ยมันถูกดัดแปลงมันเรียกว่ามันกลายร่างมาจากเซเลกาเลย
อื
โตโยต้าเซเลกา
ม ครับ
ซึ่งมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่แปลงมาปุ๊บเป็นเซเลกาแคมรี่ใช้ชื่อร่วมกัน
อือฮึ
นั่นคือจุดกำเนิดของ Toyota Camry ในญี่ปุ่นเลย
ครับ
ซึ่งเนี้ยเป็นตัวถังไซส์เล็กสุดไอซีรีส์ A เนี่ยเป็นไซส์เล็กสุด
อ่าฮะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชื่นชอบเซเลกา
อือฮึ
แต่อยากได้รถซีดานที่เป็น 4 ประตู
อืม
โตโยต้าเลยบอกว่าอ้าว
ครับ
งั้นเอาเซเลกาแคมรี่ไป 4 ประตู
จะจ้างทำไมชื่อมันยาวสองชื่อ
<laughs> ทำไมไม่เซเลกา4 ประตูไป
เออคือถ้าเป็นปัจจุบันจะเป็นอย่างนั้นนะถูกไหมฮะปัจจุบันก็แค่นั้นเองอะใส่สปอร์ตใส่อะไรก็ได้ต่อท้ายชื่อไป
<laughs> ถูก ใช่ ใช่นะฮะ อันนั้นคือปฐมบทเลย ถ้าไปดูรูปนะครับเซเลกาแคมรี่เนี่ย
ครับ
โอ้โห คือเทียบเท่าบ้านเราอ่ะ มันเหมือนไอ้นี่เลยฮะ นี่ฮะ
ครับ
มันเหมือน Toyota DX เลยอะ Corolla DX อ่ะ
ไม่
เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เชิงต้องบอกว่าถ้ารูปนี้คุณผู้ชมดูรูปข้างหลัง
ฮะ ฮะ
รูปนี้จริงๆบอกว่ามันเหมือนอะไรวะมันเหมือน โคโรนา โคโรนายุคเดียวกับที่มาพอๆกับ DX อ่ะมันจะมีโคโรนาด้วยช่วงนั้น
สมัย RT ตระกูล RT
อ่าซึ่งจะเห็นว่ามันใหญ่กว่าหน่อยนึง
ใหญ่นิดนึง
มันใหญ่กว่าโคโรล่านิดนึง
แล้วเขาก็มีไซส์เท่าโคโรล่าด้วยนะ
ครับ
ไซส์กลางอ่ะ
อ่าฮะ
ไซส์กลางคือรหัส V Series เขาเรียกว่า narrow body
อืม ครับ
นะฮะ narrow body เซเลกาตัวแรกที่เป็นเซเลกาคัมรี่เนี่ย เริ่มต้นถ้าคิดเป็นปีในไทยนะฮะประมาณพ.ศ.
ครับ อืม
2523นะฮะ ก็มีขายแต่ในญี่ปุ่น ทีนี้มันต้องมีไซส์ใหญ่เพื่อไปขายในตลาดต่างประเทศ
ครับ ครับ
เขาก็เริ่มออกมาเป็น V Series กับ XV Series
ครับ
XV V Series ก็คือไซส์กลาง
ครับ
XV Series ก็คือไซส์ใหญ่
ครับ
นะฮะ V นี่ก็ไปเริ่มต้นที่ V10 จะทรงเดียวกันกับตัว A40 เลย
อืม
แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่นะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้น
ครับ
ซึ่งเอา base ตัวถังจากโคโรนามาทำ
อ่า
เห็นไหมนี่ไงนะฮะ
แตกรุ่นเขาต้องบอกเพราะว่าแสดงว่าอย่างนี้ทำให้เราเห็นว่า
ครับ
แนวทางการเติบโตของ Camry เนี่ย
ครับ
ถูกเขาเรียกว่าถูกเริ่มสตาร์ทขึ้นมาจากส่วนหนึ่งของความเป็นโคโรนา
ใช่แล้วครับ
แล้วพอโคโรนาหายไป
ครับ
มันก็เลยเหลืออยู่ body เป็น Camry อยู่
มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้
อ่า
V Series เนี่ยนะฮะมันจะมีรุ่นที่ 2 ก็คือ V20 กับ
ครับ
V30
ครับ
สองตัวนี้จะเริ่มเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าละ เป็นเครื่องยนต์ยุคใหม่ของ
อืม
Toyota
ครับ
นะฮะก็เริ่มขับเคลื่อนล้อหน้าแล้ว โดยเฉพาะ V30 เนี่ยมีขายแค่ในญี่ปุ่นอย่างเดียว
ครับ
นอกประเทศไม่มีขายเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็มาเป็น V40 ตัวนี้ก็ขายในญี่ปุ่นอย่างเดียว
ครับ
นะฮะเป็น2รุ่นที่เราจะไม่ค่อยเห็นคือเห็นรูปทรงแล้วเนี่ย มันน่าจะไปคล้ายๆกับไอ้พวกนิสสันเซดริกอ่ะ มันจะคล้ายๆแบบนั้นอ่ะ
ครับ ว่าแต่ถ้าเทียบเซดริกเนี่ย
เซดริกไซส์ใหญ่เลยนะ
มันก็จะไปคราวแล้วอะ
ใช่ นะฮะกับตลาดต่างประเทศที่ขายดีคือไซส์ใหญ่
ครับ
ไซส์ใหญ่ที่เป็นตระกูล XV รหัสตัวถัง XV
อือฮึครับ
นะฮะ Camry XV10 คือตัวแรกที่ทำเป็นไซส์ใหญ่ออกมานะฮะตัวนี้
ครับ
มาประเทศไทยด้วยนี่คื
นี่น่าจะเป็นรุ่นแรกที่เข้าไทย
อ Camry ท้ายหงตัวแรกที่ขายในประเทศไทย
นี่คือรุ่นแรกที่เข้าไทยครับ
เชื่อไหมผมไปนั่งถามพวกคนที่ทำเต็นท์รถ
ครับ ครับ
ผมถามพี่ครับ ท้ายหงมันยังไงครับ
มันหงตรงไหน
มันหงยังไงครับพี่ช่วยบอกผมหน่อย
อย่าว่าพี่หลามถามผมผมก็ตอบไปได้พูดตรงๆเลยคุณผู้ชมไม่ว่าพี่หลามไปถามผม
มันมีเหตุผลครับฝากระโปรงท้ายเนี่ยนะฮะมันแบบไอ้ตรงท้ายสุดเนี่ยมันแหลมแล้วมันยื่นออกมามุมมันออกมาอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
มันแอนออกมานิดหนึ่ง
แถวบ้านผมเรียก ducktail
ไม่มันไม่ถึงกับ ducktail อ่ะมันแอนออกมานิดเดียว
ไม่ ducktail ตัวเล็กไง tail
ไม่ tail เลยมันเป็นทั้งฝาเลยมันเป็นเหล็กเลยคือมันไม่มีสปอยเลอร์เลย
ครับ
เขาก็เลยเรียกกันท้ายหงแค่นั้นแหละ
ดู ยังไงก็ไม่รู้จะเรียกยังไงให้
อย่าเลยไอ้ รถยนต์รุ่นที่เรียกว่าเตารีดดูยังไงแม่งก็ไม่ใช่เตารีด <laughs> ดูยังไงก็ไม่เหมือน
มันเป็นเขาเรียกอะไรจินตนาการอยู่เหนือความคาดหมาย
นะฮะไอตัว XV10 นี่แหละฮะนี่เอาเข้ามาขายนะฮะแต่ว่า
ครับ และจริงรุ่นนี้เนี่ยมามี2 เวอร์ชันด้วยนำเข้าหมดที่ในยุคแรกครั้งนี้นำเข้าจากตลาดออสเตรเลีย
เป็นตัวนำเข้าด้วยนะ ออสเตรเลียใช่
เป็นเขามา
ครับ
และรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดช่วงนั้นเป็นช่วงยุคที่ออสเตรเลียนำเข้ามาแล้วมีการแลกรถแลกภาษี
ฮะ
ทำให้ราคาเนี่ยเขาถึงนำเข้ามาเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยต่อให้นำเข้าจากออสเตรเลียถ้าไม่มีการแลกภาษี
ใช่ ครับ
คัมรี่ราคาจะโดด
ใช่
ไปแพงมากเพราะถ้าเสียภาษีเต็มๆเพราะถือว่ารถนำเข้าแต่พอเข้ามายุคแรกรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดมาพร้อมเครื่องยนต์
ใช่ ใช่
2.2 เครื่องรหัสใหม่
ฮะ ครับ
เป็น 5SFE ถ้าจำไม่ผิดรหัสนะ
เครื่อง2002
ซึ่งจะไม่ใช่ 2,200 จะเป็น 3SFE
แล้วออกมาปีหนึ่ง
ครับ ครับ
2537 มี V6 3000 ด้วย
ใช่มี V6 3000 ตามมาแล้วมาพร้อมถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นโลโก้ทอง
ใช่
โลโก้ตัว V6 นะเป็นสีทอง
ฮิตเลยสมัยนั้นเนี่ย รับร้านประดับยนต์น่ะ
เคลือบ
รับจ้างเคลือบโลโก้เป็นสีทอง ไอ emblem ท้ายรถอะไรเงี้ยบอกชื่อรุ่นน่ะทำเป็นสีทอง
โลโก้หน้าด้วยที่กระจังหน้ากระทองถ้าจำไม่ผิดมันเป็นรุ่นพิเศษ
แล้ว ผ่านไปสัก2 ปีนะแหม
ลอก
ทองเข้มจะ
ลอก
ทองนี่แหมเข้มเข้มเป็นเหลืองอ่อยเลยเป็นเหลืองส้มเลยโอ้โหนะฮะอ่ะถัดมาครับก็มาประมาณปี
หมอง ฮะ
2539 ก็จะเป็น XV 20
1997 1997
ใช่
ถ้าคิดพศ
XV
ครับ
20ครับนี่ตัวนี้มาเป็นรุ่นที่2ก็ปรับโฉม
ครับ รุ่นนี้ก็เข้าไทย
รุ่นนี้ เข้าไทยคนไทยเรียกอะไรรู้ไหม
ครับ
ไฟท้ายไม้บรรทัด
ถูกนะเพราะเหมือนไม้บรรทัดนะยาวเป็นเส้นตรง ไม่มีผิดไม่ผิดแต่รุ่นนี้ถ้าผมจำรุ่นนี้ไม่มี V6 เข้ามา
ไม่มี
รุ่นนี้มีเครื่อง 2.2 เครื่อง 5 SFV ตัวเดียว
5SFE 130 แรงม้า
ตัวเดียว
นะฮะตัวเดียวแล้วมันมีโฉมท้าย
ครับ
minor
ครับ
เขาเรียกว่าท้ายย้อย ย้อยยังไงวะ
อืม
นี่ทีม insert จะหาภาพได้ไหมเนี่ยนะฮะ Camry ท้ายย้อย
เป็นการบ้านนะลองดูทีมเด็ดผม
เหนื่อยนะเหนื่อยน่าดูนะเหนื่อยกับเราหน่อยนะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น
อ้าว
XV30 ครับประมาณปี
ครับ
2544
ปีคศก็2001
ตอนนี้จะเป็นเครื่อง VVTi ละ
ครับ
เปลี่ยนตระกูลเครื่องเป็น AZ ละ
อืม
มานะฮะไม่ใช่ SFE ละ
เพราะว่าเครื่องกลายเป็น 2.4
ครับ
เป็นเครื่องบล็อกใหม่ CC ใหม่ซึ่งบอกว่าตลาดเปลี่ยนเพราะว่าจริงๆอ่ะเหมือนเป็นกำแพงพี่ช่วงหนึ่งเราจะไม่เกิน
ใช่ครับ
2,000 พอหลุด
ใช่
2,000 เราก็จะมาอยู่ 2.2 แล้วก็
ครับ
2.2 นิ่งมาหลายๆปีแล้วเราก็อะไรขยับขึ้นมาอีก200
ฮะ
cc เป็น 2.4
ใช่ ตัวนี้ภาษาไทยเรียกอะไรไหมฮะพ่อค้ารถเรียกอะไรไหมฮะ
ครับ ยังไงครับ
โฉมตาเหี่ยว
มี จริงๆอ่ะรุ่นเนี้ยผมใกล้ชิดดีเพราะจำได้ว่ามันมีรุ่นแรกที่ไฟหน้าจะดูแบบดูเฉยๆหน่อย
ครับ
กับรุ่นที่2ตอน Minor Change
ใช่
เพราะว่าสังเกตไฟท้าย
ครับ
ตัว Minor Change จะเป็น LED จะเป็นแบบเส้นเล็กๆคือไฟท้ายโคมทรงเดิมแต่จัดเรียงตัวไฟอ่ะ
ครับผม ถูก ครับ
ใหม่ให้ชุดไฟเลี้ยวไฟถอยมันจะไปอยู่เป็นเล็กๆนี่
ตาเหี่ยว ตาเหี่ยวบางเต็นท์เรียกหน้าหมู
ครับ
<laughs> ซึ่งไม่รู้เหมือนกันมันหน้าหมูยังไงวะ
พอดีมีน้องสาวคนนี้สนิทในกลุ่มสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วใช้รุ่นนี้อยู่จำได้คัมรี่
ฮะ อ๋อใช้ได้จำได้เลยนะฮะ
จำได้ครับ
แล้วก็ถัดมาครับเป็น XV40 ตัวนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบมากสุด
ครับ
มันเป็น Camry ที่ไซส์ตัวถังอ่ะใหญ่สุดละ เนี่ย XV40 เนี่ยไซส์ใหญ่
อืม
นั่งสบายมากเคยปีเตอร์กวงใช้รุ่นนี้อยู่ตอนสมัยนั้น
ครับ
ผมได้เคยได้นั่งรถพี่กวงอยู่ ชอบมากรถมันใหญ่เบาะหลังนั่งสบายมาก XV40
สบายใช่ครับแต่รุ่นนี้เองจริงรุ่นนี้มีหลายสเปคจะเรียกหลายๆคนไปดูสเปคญี่ปุ่นสเปคออสเตรเลียสเปคอเมริกาไฟมันจะไม่เหมือนกัน
ฮะ ฮะ
คือทรงรถ body ตรงกลางอ่ะประตูสี่บานอ่ะคล้ายกันแต่สิ่งที่ต่างคือหน้ากับท้าย
ฮะ อ่า
คือไฟรุ่นหนึ่งจะหนาไฟรุ่นหนึ่งจะรีเล็ก
ใช่
ไฟท้ายรุ่นหนึ่งจะใหญ่รุ่นจะเล็กครับ
แล้วก็ในออสเตรเลียเนี่ยเขาจะเรียกว่า Toyota Aurion ไม่เรียก Camry เรียก Aurion นะฮะ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกมีรุ่นนี้เนี่ยถือก็ยังใช้เครื่อง 2.4 ตัวเดิมแต่
เครื่อง AZ เหมือนเดิม
รุ่นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นนี้เป็นตัวแรกที่ใส่ Hybrid เทคโนโลยี Hybrid เข้า
มันมาตอนหลังมันมาตอนหลัง
มาในตัวนี้แต่ว่ามาหลังตอนที่ minor หรือไงอ่ะจำไม่ผิดนะฮะ
ใช่ใช่มาเป็น Hybrid
อ่าฮะ
ใช่ใช่มาตอนหลังเลยมาปีหลังๆเลย
ครับ
นะฮะตัวนี้ก็เริ่มเป็น Hybrid
ครับเป็น Hybrid รุ่นเมืองไทยอ่ะผมจำได้เพราะว่า
นะครับ
โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยอ่ะเปิดตัวรุ่น Hybrid อ่ะครั้งแรกเนี่ยกับตัว Minor Change เนี่ย
ครับ
เปิดตัวด้วยการเอารถเนี่ยไปจุ่มน้ำ
ฮะ
เขาเอารถคันเนี่ยจอดแล้วเขาเอาจอดบนบ่อ
ฮะ
สูบลมอ่ะพี่
ครับ
แล้วสูบลมให้มันพองขึ้นไปฮะ
ครับ
แล้วก็เติมน้ำเข้าไปเติมน้ำเติมจนดับฮะ
ใช่
คือผมมายืนดูเขาเชิญนักข่าวไปเป็นสักขีพยานนะเติมจากทดสอบที่โตโยต้าบางนา
<laughs> ฮะ อ่า
ตรงใกล้ๆสุวรรณภูมิ
ครับ
ผมยังจำได้ยืนดูรอดูยืนดูทุกคนนะยืนดูเติมสตาร์ทเครื่องนะเขาสตาร์ทเครื่องไว้
ฮะ
แล้วก็เติมน้ำเรื่อยน้ำท่วมท่อกระดันบุ๋ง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  จนมันขาดใจอะ
ฮะ
แล้วเขาเพื่ออะไรที่การที่ลองนี้เขาบอกว่า1 2 2หัวข้อหลักๆ1พิสูจน์ความมั่นใจเพราะคนลูกค้าเมืองไทยอะกลัวเพราะเมืองไทยน้ำท่วมบ่อย
ครับ อ๋อ
เขากลัวอะไรรถ Hybrid ถ้าน้ำท่วมไฟดูดหรือเปล่า
ใช่
นี่คำคอมเมนต์แรก
ครับ
คอมเมนต์แรกที่หลายๆคนเคยมีคำถามเกิดขึ้น
อืม
รถ Hybrid เนี่ยน้ำท่วมแล้วไฟดูดไหม
ฮะ
ข้อแรกข้อ2เวลามันท่วมไปแล้วเนี่ย
อืม
มันเสียหายเยอะไหม
อ่า
มันมีอะไรบ้างโตต้าก็เลยลองให้ดูครับเนี่ยจอดเลยติดเครื่องยันดับน็อกไป
ใช่ นะฮะ โชว์ให้ดู
โชว์ให้ดูเสร็จน็อกกันไปเท่าไหร่ฮะดูดน้ำออก
ฮะ
แล้วก็บอกทุกคนแยกย้ายไปกินข้าวก่อน แล้วเขาคือทำอะไรครับคือไม่ใช่คือช่างอ่ะใช้เวลาเอา
<laughs>
ลมมาไล่แต่ชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็เปลี่ยนตัว
ใช่
control module กล่องหนึ่งที่เป็นตัว
อืม ฮะ
control ECM ของมันนะ
ครับ ครับ
แค่นั้นอะสตาร์ทติดได้ คือใช้ต่อได้
<laughs> ถ้าจำไม่ผิดไอตัว Hybrid ตัวเนี้ยจะเป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนไปใช้เกียร์ CVT ด้วย
อ่ะ
นะฮะเข้าสู่เกียร์ CVT
ครับ
ทีนี้มันก็จะมาใกล้โฉมปัจจุบันละ XV50
ครับ
XV50 คือโฉมก่อนหน้านี้นะฮะไฟท้ายเหลี่ยมๆอ่ะที่เป็นเหมือน
ครับ อ่ะ
ตรงสีแดงตัว C มันจะคล้ายๆตัว C หน่อยอ่ะ
ครับ
ไฟท้ายเหลี่ยมๆนะฮะตัวเนี้ยเป็นโฉมที่แบบว่า ทุกคนแทบจะเห็นบนท้องถนนน่ะช่วงไม่นานมานี้นะครับก็เปิดตัวในบ้านเราสักประมาณช่วงปี 2010 กว่าๆนะ
2011ประมาณนั้น
11 ประมาณเนี้ย
รุ่นนี้มี minor change เหมือนกันมีรุ่นแรกแล้วก็
XV50
minor change มี2เวอร์ชัน
มันคือรหัส XV50
ครับ
ซึ่ง เครื่อง 2004 ไม่มีละ
ครับ
กลายเป็นเครื่อง 2005 แทน
ไหมเขาเรียกเอามาอีก100 ซี
2.5G
แต่ยังแต่จริงจะบอกว่าในรุ่นนี้มีเครื่องยนต์2ตัวคุณผู้ชม
เราจะเห็นรหัสท้ายรถอ่ะ ครับ ครับ
จริงๆตั้งแต่ gen ที่แล้วล่ะ gen ที่แล้วก็มีเครื่อง2 3ตัว
2,000 เครื่อง 2,000
2,000 2,400 แล้วก็ Hybrid
ใช่
มี3รุ่นรุ่นนี้ก็มีเครื่อง3ตัวคือ
ใช่
2,000 2,500 แล้ว 2,500 Hybrid
ใช่ ใช่แล้ว
<laughs> มีเครื่องเขาเรียกทางเลือกเครื่องเราเยอะขึ้น
ใช่ถ้าเป็นเมืองนอกมีเครื่อง
นะฮะ
3,500 ด้วยแต่ไม่ได้ขายบ้านเรา
ครับ
นะฮะโอ้โหตัวนั้นจี๊ดจ๊าดเลย
ครับ
นะครับ ก็ minor change ไปอีกทีหนึ่งตอนปี 2015 นะฮะแล้วก็กลายเป็น
ครับ
Camry ตัวใหม่ในบ้านเรา
ครับ
<laughs> ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้
ครับ
นะฮะ นี่แหละครับคือประวัติศาสตร์ของ Toyota Camry ตั้งแต่สมัยก่อนนมนานที่ผ่านมา
นานนาน
นะฮะ
แต่อาจจะนานไม่เท่ากับ โคโรล่าเท่ากับซีวิกซึ่งชื่อยาวกว่าอันนี้มันเหมือนเป็น
โคโรล่าโคโรนา
gen กึ่งกลางกึ่งใหม่กึ่งเก่า
ใช่ใช่มันมาปี
เพราะชื่
2030 กว่าๆแล้ว
อซีรีส์ที่ไม่นานมากนักแต่ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่
ใช่ใช่
มีความนิยม
ใช่
ตรงนี้
แล้วเราก็นึกถึงครับนะฮะในโอกาสที่ญี่ปุ่นจะไม่ขายแล้วปีหน้าจะไม่มีละคนญี่ปุ่นนี่มาเมืองไทยเห็น
นะ ครับ
Toyota Camry อาจจะต้องถ่ายรูปอะนะฮะไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> เพราะบ้านเขาไม่มีละ